สวัสดีครับ Rei Sama นะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Vanguard Deardays เช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ผมมาเล่นตัวของ Feltyrosa ให้ดูนะครับ มันจริงๆอ่ะมาเป็นคลิปเซตเดียวกับพวก โรเนโลที่เคยเล่นไปก่อนหน้านี้ แต่ทีเนี้ยเหมือนผมอ่ะ ลืม ลืม deck นี้ออกจากหัวแบบหายสนิทเลยว่า เอ้ย มาเหลือ deck นี้นะ ที่ต้องเล่นคือสายของ Feltyrosa เนาะ นี่ตัวนี้ อ้าวนี่ก็เลยจะมาแก้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขออภัย ไม่ใช่แก้แค้นเตอร์ เล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> ลืมไปเลยมี deck นี้อยู่
ノーガード。
แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเหมือนผมหายไปวันหนึ่งใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดได้ไปวันเสาร์เพราะว่าผมไม่สบาย ไม่มีเสียงเลยเตอร์
ダメージ
ไม่ไม่สบายเลย แล้วก็จามไม่หยุดด้วยก็เลยวันนี้ดีขึ้นละ มาลงคลิปต่อ
僕のターンだ。
อีกฝั่งเหมือนจะเป็นตัวของไวลีน่านะ ถ้าเกิดใช้ตัวเล่นเป็น เอ่อ พวกเรยูสายคอสเดสอะแต่มีอาร์คอยู่หน้าสายผสม คิดว่า มั้ง เดา
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ผมปล่อยแล้วกันครับ เข้ามาเลย ใครเคยเล่น Feltyrosa ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่า deck นี้คือเน้นการที่เรา ส่งมอนที่เป็นประเภทผีเนี่ยกับกองระยะตีเสร็จ แล้วก็พอ Feltyrosa ตีปุ๊บก็จะสเปรย์มอนลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นการทำ wave ไปเรื่อยๆนะครับผม
ターンエンド。
โอเค มา turn ผมแล้ว draw เหมือนเห็นอะไรแปลกๆที่ไม่ใช่ของดีอะไรเนี่ยมาทำไมเนี่ย อ่า ตอนนี้มี Feltyrosa ในมืออยู่แล้วหนึ่งใบเนาะผมทิ้งโคเคลไปเลยก็ได้ ผมไม่ใช้ละ อ่า skill Feltyrosa เกรดหนึ่งครับ soul blast ทำจากนั้นสามารถเอาผีหนึ่งตัวจากหลุมกลับขึ้นมือได้ เอาไม่มีเหรอ เอาตรงๆว่าเล่น deck นี้ไม่คล่อง เพิ่งรู้ว่าตัวนี้ไม่ใช่ ghost แต่แวมไพร์โอเค จบ จบข่าว ผมอาจจะต้องอ่านไปด้วยนะ เพราะว่าผมเล่นนี้ไม่คล่องจริงๆ อ่า ก่อนอื่นเลย ถ้าตัวนี้ลงมา other hand from other than from hand เลยต้องถูก call จาก deck ตัวนี้ต้อง boost หลังจาก boost เสร็จ เอาตัว counter blast ปุ๊บ เอาตัวที่ตัวนี้ boost ให้เตะกับกอง อ่า โอเค งั้นก็ตีสดไปก่อน ตีสดไปก่อน ตีสดไปก่อน
ノーガード。
เพิ่งรู้ Feltyrosa ไม่ใช่ผี โอเค โอเค ผมเล่น deck นี้ไม่คล่องนะ แต่ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนอ่ะ เข้าใจง่ายที่สุด ละกัน สู้ๆ ตัวฉัน บอกตัวเองเนี่ย อ่ะ ก่อนอื่นตัว Feltyrosa เกรดสามนะครับ ตัวที่เป็นร่างใหม่เนาะ ตัวนี้ก็ติดชื่อร่างเก่าไว้นะ จากนั้นใน turn ตัวเอง ถ้าใน soul มี Feltyrosa อยู่ อย่าเพิ่ง ride ได้ไหม ถ้าใน soul ตัวเองมี Feltyrosa อยู่นะครับผม rear guard แถว เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ of your front row ghost บวกหนึ่งหมื่นนะครับ ขอแค่ติด ghost บวกหมื่นหมดเลย แต่ตัวเองไม่ใช่ ghost นะเป็นแวมไพร์ อ่ะ กดเทคกดไป เชิญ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  อ่ะงั้น skill ตัวนี้ใช้ตอนเป็น phase นะ counter blast หนึ่งจนกว่าจะจบ turn หรือได้รับ skill ถ้าเกิดทำการได้เช็ค เจอการที่ติดชื่อติดไม่ใช่ ติดเผ่า ghost หรือเกรดสาม Feltyrosa แล้วก็ call ลง rear guard ที่เปิดอยู่ จากนั้นได้เพิ่มหนึ่งนะครับผมใช้ได้สองครั้งต่อหนึ่ง turn อ่ะ มา จิเนวาน่าจาเอวาไอจีเอวาเตอร์ แต่มีอาร์คอยู่ด้วยก็คือน่าจะเอาอาร์คมาจั่วนั่นแหละ เอาจริงไม่ได้เห็นนานแล้วนะ ตัวของจีเอวาเพราะว่าสมัยนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้ว มา ครอสเดซ
オーバードレス
โอเวอร์เดซเป็นอาร์ค
キルを発動します。
คว่ำหนึ่งจั่วสอง
パワープラス。
บวกห้าพันด้วยเชิบ
ヴァンガードにアタック。
มือหนึ่ง ตัวเนี้ยควรอยู่ใน deck แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้เยอะเพราะแล้วกัน กันได้ ตัวนี้จริงๆใช้สองใบพอนะ เพราะตัวเนี้ยถ้าเกิดอยู่แถวหลังแล้วมี ghost ตัวอื่นมาแปะอยู่เนี่ย ตัวนี้จะ stand ขึ้นมาทันที ตัวนี้ boost เตะ ghost กลับแล้วก็ stand ตัวเอง แต่ต้องเป็นตัวที่ boost ให้อ่ะ ต้องเป็น ghost ที่มี skill เตะตัวเองกลับนะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ไม่กัน
ガード。ドライブチェック。
ชึบ อ่า critical trigger ขี้โมซะด้วย เดี๋ยวนี้เป็นคนขี้โมนะเนี่ย
パワープラス。
อ่า มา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  แล้วก็ส่วนของ เดย์ สองเนี่ย
ニルバーナ。
มันเหลืออีกกี่วันนะ วันนี้วันที่ผมอัดเนี่ย คือวันที่สิบสาม สิบสามพฤศจิกา น่าจะอีกนานอยู่ประมาณสองเดือนนะ
プラス。
ประมาณสองเดือนนิดๆ
パワープラス。
สองเดือนกับอีกสิบเจ็ดวันอ๋อเพราะมันมาวันที่สามสิบมกราใช่ไหมล่ะ ก็นานอยู่ สามหมื่นสามเลยนู้นอ่ะ
ガードにアタック。
ไม่อยากเสีย damage ไปมากกว่านี้นะ แต่ว่าฉันก็ไม่อยากเปิดเผย over เหมือนกัน เพราะงั้นแล้วปล่อย
ノーガード。
ไม่มี trigger ไว้กันอ่ะ
ダメージチェック。
ถ้าเกิดปล่อยไปตอนเนี้ย อีกฝั่งรู้แน่นอนว่า เอ้ย มันมี over นะ เพราะงั้นแล้วฉันก็จะปล่อยมันไป อ่ะ เข้า turn แล้วครับผม จริงๆเล่นได้ค่อนข้างหลายท่านะ แต่ก่อนอื่นอยากเตะตัวนี้กลับกองก่อน เพราะงั้นแล้วเราก็ควรจะทิ้งเป็นหลอดนั่นแหละ อ่ะ Feltyrosa ครับผม skill ทำงานสะทำอะไรได้นะ ตัวเกียร์สองเชิบเอา ghost หนึ่งตัวแปะ top กองเดี๋ยวเอา ghost จาก drop กลับขึ้นมือนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่เราจะแปะ top กองเนี่ย ก็ต้องเป็นใครแปะไปดี นี่แน่คิดอะไรเยอะ ชึบแปะโอชิว่าเข้ากลับเข้า top กองครับ จากนั้นเอาเอเนเซียจากตัวนั้นขึ้นมา ตัวนี้เขียนว่าถ้าลงมาปุ๊บ soul blast อ่าฮะ แต่ว่าฉันอ๋อถ้างั้นในท่านี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ soul blast
キル発動。
ชึบ ขุด แปะสวัสดีจ้า แล้วก็ call แปะสวัสดีจ้า อ่ะ skill Feltyrosa ครับ counter blast อ่ะ จากนั้นเราก็จะเข้าสูตรของเราก็คือตีๆไปเถอะ
ヴァンガードにアタック。
อ่ะหมื่นแปดครับ deck นี้เอา rear ตีก่อนเสมอนะ บอกก่อนนะ อ่าการเซฟโอเคโอเค
インターセプト。
อย่าเพิ่งเอา van ตีครับเพราะว่าเราจะมี skill ที่ทำให้ van เนี่ยสามารถสเปรย์เพื่อมาได้อยู่เราต้องเอา rear ตีก่อน อ่ะเทคของตัวนี้ทำงานดีดกับใต้กองครับ
ヴァンガードにアタック。
แล้วก็ตีต่อ อีกหมื่นแปด อ่าได้คลี อ่าได้คลีได้คลีกันโอเคโอเค อ่ะแล้วเราก็จะเตะกลับใต้กองสูตรเดิม แล้วก็จะเข้าสูตร Feltyrosa ตี van ครับ
ヴァンガードにアタック。
อ่ะมา drive check ยังไงใบแรกของเราเราแปะ top กองไว้แล้วว่าเป็นตัวของตัวนี้แน่นอนโลวิต้าเนาะ ชึบเข้าให้อ่า skill ของ Feltyrosa ก็จะบังเกิด เราก็จะสเปรย์โรทิว่าลงมาเป็น rear guard circle ที่ว่างอยู่จากนั้น skill ของโรทิว่าครับ จริงๆอ่ะต่อให้ไม่กดเทคตัวนี้ก็ stand อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ ตัวนี้อ่ะเราได้บวก ห้าพัน ด้วยเพราะงั้นแล้วก็ไม่เป็นไร อ่ะ skill อีกรอบหนึ่งครับผม จากนั้นตัวนี้ skill ทำงาน stand stand ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋ออ๋อไม่ต้องแถวเดียวกันไม่ต้องแถวเดียวกันก็ได้เหรอ อ่ะมันก็สบายอยู่ อ่ะ critical ครับ ทุกอย่างผมตกให้ van เลย ผมเชื่อว่าผมสามารถตีเข้าได้ มั้งไม่รู้
ドライブチェック。ドロー
อ่า draw trigger ทุกอย่างให้ van ครับ ผมบอกแล้วผมมีตาทิพย์ นี่แล้วก็เช็คได้สาม drive จริงๆถ้าเจอ Ghost อีกเนี่ยก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งนะแต่เมื่อกี้ผมไม่เจอ Ghost เพราะว่าเป็น trigger ติดกันสองใบ แต่เด็กนี้เข้าใจไม่ยากหรอกเด็กนี้เข้าใจไม่ยากจริงๆอ่ะ อ่ะไปครับสองสาม อ่ะ skill ครับเมื่อทำการตีปื้บบวกห้าพันตีเสร็จตัวเองกับใต้กองด้วยนะ อ่าป้องกันโอเค เรื่องนี้ง่ายกว่าที่คิด เพิ่งรู้เมื่อกี้ก็ง่ายกว่าที่คิด
発動。
อ่าโอเคครับจบ turn
スタンドアンドドロー。
deck นี้เราจะไม่ใส่ร่างเก่ากันนะเปลืองที่เพราะว่าตัวเนี้ยต่อให้ไม่มีร่างเก่าอ่ะก็แค่
発動します。
ก็แค่ไอ้บวกหมื่นอ่ะก็แค่หาทาง persona ride เอ้ย persona ride ให้ได้ก็พอละแล้วเราก็กดแค่เทคร่างเล่นเลยก็ได้ไม่เป็นไร
クロスオーバー
ไปครับ cross over dress เป็น mirror w i r i n a
発動します。
ทำอะไรทำเลยพี่พี่บาว ชื่ออะไรอะทามาซินทามาไซทามัสไซเฮ้ยอะไรไปทางเหอะ ทำอะไรได้คนเนี้ย คนนี้เปิด top เจ็ดหาไว้หน้าสองตัวเอาขึ้นมืออ๋อ อ่าโอเคโอเค ที่เหลือทิ้งใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ ปุ๊บ คอร์เดสเอาวารีน่า มีเอ็กเอ็กซ์ต้าด้วยเหรอ มีกาโร่ด้วยเหรอ ทิ้งเอ็กเอ็กซ์ต้าเอากาโร่ขึ้นมือ
発動します。
อ่าโอเคโอเค เอาวารีน่าสองตัวจากหลุม มาเป็น original dress จากตัวนี้เมื่อตีบวกหมื่นถ้าเกิดถอด original dress ที่ติดชื่อวารีน่าออกได้จั่วถือเขาจะชาร์จ ครบเครื่อง ถือจะว่าครบเครื่อง
発動。
เตรียมลุกเตรียมลุกว่างั้นเถอะ แน่นอนว่าเราก็จะ กาสีรออะไรอ่ะ
ガード。
นี่สองจุดสาม จริงๆ ถ้าเราใส่ฟอนต์อ่ะ เราจะตีแรงเวอร์ๆเลยนะ แต่ว่าผมใส่ดอมาเพราะว่ากลัวมือไม่พอ หมื่นแปด คว่ำ stand ถ้าตีมาหมื่นแปดอ่ะ อย่างเงี้ยสองสาม แล้วก็เอ้ยอย่างเงี้ยสองแปดแล้วได้เดียวเราจะกลายเป็นสามสามไปครับ
ガード。
วันนี้เยอะไปละ มีสองตัวในสนามแล้ว เราไม่ใช่เยอะกว่านี้
クリティカルプラス。
แหม่ นึกว่าจะใจเด็ดออแวนสวยๆ
ドライブチェック。
เนี่ยออแวนพี่ก็ชนะแล้วทำไมพี่ไม่ทำ โอ้เนี่ย ไม่เป็นไซโคเรียไฟเตอร์เลยอะ อ่ะ มา เราก็ต้องใช้ over แหละ เพราะไม่งั้นเราจะเปลืองมือ เยอะไปละ over trigger
スキルを発動します。
อ่ะ skill ทำงาน
パワープラス。
บวกหมื่นก่อน ถอดไส้ไหม ถอดไส้หนึ่งเพื่อจั่วครับ ป้องกัน
ガード。
นี่ใบเดียวจบๆ มาเธอผมละ
私のターン。
Stand and draw Persona Right เป็น Feltyrosa เท่านี้เราก็มี Feltyrosa อยู่แล้วนะครับ
スキル発動。
เราก็จะสามารถที่จะแถวหน้าบวกหมื่นได้ขอแค่ติด Ghost Fighter อ่ะ เรามาขอเพื่อกันดีกว่า จริงๆเราสามารถส่งเราเล่นท่านี้ก็ได้นะ
コール。
นี่ท่านี้ ท่านี้ก็ไม่แย่
ヴァンガードにアタック。
เอาไปก่อนเลยละการสามหมื่นแปด จากนั้นบวกอีกห้าพัน
スキル発動。パワープラス。
เป็นสี่หมื่นสามพัน จากนั้นทีนี้ข้างนี้บูสเสร็จปุ๊บ ตัวเนี้ยเขาจะเตะคนนี้กลับเข้ากองให้
ダメージチェック。
อ่า damage ที่ห้านะครับ เพราะเขากลัวเราจะได้ heal เพราะงั้นแล้วก็ไม่เป็นไร เราก็จะตีห้า wave สวยๆ แต่ถ้าเราดวงดีได้ trigger trigger เราก็จะอดตีห้า wave ถูกต้อง ไปครับ สามหมื่นหก อืม อ่ะ ทีนี้ skill ของออทรัสทำงานครับผม counter blast หนึ่งใบ
スキル発動。
เตะตัวของเออร์เนซ่ากับใต้กองครับ เพื่อที่จะจั่วหนึ่งใบ
ヴァンガードにアタック。
ได้ไข่อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ โอเค เสมอภาคละ
ドライブチェック。
เสมอภาคกันละ โอเค โอเค อ่ะ ไม่ใช่ Ghost
ドライブチェック。
อีกใบหนึ่ง อ่ะ อย่างนี้คืองานเข้าก็คือขอสเปรย์บอร์ดต่อไม่ได้
パワー
จริงๆใบเนี้ยหรือจริงไม่ควรใส่มา หรือเราควรใส่โกทันเด็ก เอาออกไหมไอตัวเนี้ยไอสาระอะ
ターンエンド。
ผมใส่มาเพราะว่าเผื่อหา Feltyrosa persona ไม่ขึ้นเฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาออกก็เอาออกได้ เดี๋ยวผมก็เอาออกละ ดูทรงขัดโชคขัดลาภเหลือเกิน
クロスオーバード
อ่ะกาโร่มาแล้ว แววแพ้มาแล้ว
スキル発動。
อ่ะ มา พี่ชาย พี่ชายทำอะไรทำอะไรเอ้ยไม่ใช่ พี่ชายทำอะไรทำเลยพี่ชาย มา ช่วงนี้พูดไม่รู้เรื่องแป๊บนึง
ヴァンガードにアタック。
พี่ชายเขาจะขอสองใบใช่ไหม เราไม่ให้ เพราะเราจะตก trigger ยังไงล่ะ
ダメージチェック。ヒールトリガー。
นี่อย่างโม้
パワープラス。
เหมือนไซคอเรีย ทุกคนอาจจะไม่รู้ จริงๆอ่ะ ผมมีไซคอเรีย เลอะเทอะ โคตรเลอะเทอะเลย อ่ะ สองมือหนึ่งมา มา มา counter blast ลูกาโร่ ใบเดียวเกินพอ จริงๆแค่ใบนี้ก็พอนะ เพราะว่ามันก็สองใบเหมือนกันอะ
ガード。
มาครับสอง drive บอสเน็ต
ドライブチェック。
heal trigger ถ้าเกิดเขาจะให้เราการ์ดเราก็จะเอาใบนี้กับใบนี้ไปการ์ดให้ได้เลย
パワープラス。
มาเลยครับพี่ชาย เพราะว่าเขาอ่ะขอการ์ดสองใบไง เราก็ต้องให้เขาหน่อย
アタック。
แล้วเก็บคนนี้ไว้เล่นนะ
ガード。
ป้องกัน มาเข้าเธอผมละ เพราะยังไงตอนนั้นก็ตีไปก็ตีไม่เข้านะครับ แต่เขาจะจั่วก็แล้วแต่เขาเลยไม่ว่า
パワープラス。
ไม่กาดกาดทำไมตีไม่เข้าอยู่แล้ว
ターンエンド。
มาเข้า turn
私のターン、ドロー。
อ่า skill ทำงาน ขอเรียกตัวนี้มาไว้ตรงโซนนี้แล้วกัน ชึบ อ่ะ จากนั้น soul blast ครับ
スキル発動。
ขุด
セリオルコール。
สวัสดีจ้า เป็นท่าเดิมเลย
スキル発動。
counter blast ไปครับ ภาพเดิมๆ
ヴァンガードにアタック。
สองหมื่นแปด ขอสองหมื่นเอง ไม่เยอะไม่เยอะ ขอสองหมื่น ปล่อยก็ได้นะ ไม่ว่านะ โอ้โห ถึงกับยอมเสียวิลเลอร์ คนอะไรจะดวงสวยขนาดนั้น ใช่ไหม รอบนี้ยังไงก็ต้องได้ ghost สักใบแล้วแหละ มั้ง
ヴァンガードにアタック。
เอาไปต่อครับ สองหมื่นหก ยังจะกาดได้อยู่ โอเค
ガード。
อ่ะ แน่นอนเราจะกด skill ของออทัสอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ counter blast หมดเราก็ไม่หวั่น
キル発動。
เพื่อที่เราจะได้วนกองอีกรอบหนึ่ง ชึบจั่ว
ヴァンガードにアタック。
เฟลติโรซาตี vanguard อ่าสังติจูดนะครับ เป็น พี จี ครับ
完全ガードです。
อ่า twin drive ใบแรก
ドライブチェック。トリガー。
heal trigger ล้างไม่ดีแล้ว อ่าส่งพลังให้เออร์เนสตาครับ เผื่อได้ ghost เราได้ stand
ドライブチェック。
อ่า โอเคครับผม skill ของ Feltyrosa ทำงาน Come on
スペリオルコール。
อิงกฤษนะครับผม ถ้าอิงกฤษลงมาช่อง rear guard ที่ไม่ใช่จากมือผมได้ counter charge หนึ่งใบด้วยนะครับ จากนั้นก็ได้ stand เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนะกดเทคตัวนี้ stand อ่ะ เราได้ได้เพิ่มหนึ่งอยู่แล้ว ชึบ อ่า ไม่ใช่ ghost ไม่เป็นไร ถ้าได้ ghost เราก็จะสเปรย์มาต่อ เราก็ได้เช็คเพิ่มได้อีกหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
แต่อันนี้ก็สามหมื่นเท่าไหร่นะ สี่หมื่นหนึ่ง อ่ะ
キル発動。
skill ทำงานเมื่อการ์ดนี้ตีบวกอีกห้าพัน เมื่อจบการต่อสู้เตะกับใต้กองครับผม
ノーガード。
อ่ะ เท่านี้ก็เป็นห้าต่อสี่ เรายังมี พี จี อยู่ในมืออีกหนึ่งใบนะ แล้วก็มีการ์ดไว้การ์ดเพิ่มอยู่อีก
発動。
อ่ะ เตะกลับครับผม
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
ถ้าเกิดเมื่อกี้เราโชคดีได้ trigger อีกรอบหนึ่งอ่ะ ก็โอเค โอ้ ได้ trigger ก็ไม่ช่วยแล้ว persona มา อืม ถ้าอย่างเงี้ย ปล่อยเจียว่าไป ไม่ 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 เราต้องปล่อยกาโร่ดิ เจียว่ามันขอ เอ๊ะ แต่มันก็ค่าเท่ากันอะ ไม่ดิ ปล่อยกาโร่ถูกแล้ว แล้วก็เอาเจียว่ากาดพีจี แล้วเดี๋ยวกาโร่ก็ทุ่ม trigger เอา
スペリオルコール。
อ่ะ มหัตภัยมาหน่วยแล้ว
クロスオーバードレス。
โอ้โห full board ซะด้วย
発動。
เอาละ ปัญหามาแล้ว อืมถ้าเกิดได้ trigger ตอนที่เราปล่อยกาโร่ครั้งแรก ยังพอมีลุ้น ว่าเราจะพอการ์ดได้แต่ถ้าไม่ได้อะ นับฮิวเราเลยคำหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
มีนี่หนึ่งใบใช่ไหม
スキル発動。
ไม่เอากาโร่ตีก่อนด้วยอ่ะ มีนี่หนึ่งใบ มีนี่หนึ่งใบตอนนี้มีฮิวสามใบที่โผล่มา สามหมื่น โอ้โห ป้องกันครับมา สามหมื่นสาม
ガード。
พยายามปล่อยตอนยังไงเราก็ต้องปล่อยกาโร่ เพราะว่าไม่งั้น อืม
ガードにアタックします。
เอาเจว่าตีเหรอ สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่น ตอนแรกนึกว่าจะเอากาโร่ตีอีกรอบแล้วเจว่าแต่ทีเนี้ย อืมอ่ะวัดใจเลยมา
ノーガード。
ไม่กัด
ドライブチェック。
ได้คีย์ชนะเลย
ヒールトリガー。
heal trigger โอเคอยู่โอเคอยู่ ถ้าผมได้ heal อ่ะผมก็สามารถ heal ได้ damage หนึ่ง วัดใจได้ไหม
パワープラス。
สี่หมื่น
チェック。よし、クリティカルトリガー。
คริ ผมต้องได้ heal ซึ่งผมเหลือ heal ใน deck อีกแค่ใบเดียว
パワープラス。
หนึ่งในยี่สิบสามอ่ะ
これが僕の
อันนี้โคตรวัดใจเลยมา ถ้าได้ heal อ่ะผมจะมี turn หน้า
ダメージチェック。
มา damage check Feltyrosa ครับ อีกใบหนึ่ง
ダメージチェック。
เช็คคือ
クリティカルトリガー。
โอ้โห จบแล้วจบแล้วชีวิตจบแล้ว
パワープラス。
ถ้าเกิดกาโร่ไม่ขอสองอ่ะยังพอกันได้แต่อันนี้ไม่ไหวไม่ไหว
次は私が
อ่าโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเราทำเต็มที่ละไป
まだこれから。どのファイトにどのデッキにする？
อ่ะหลักๆ deck ก็เล่นประมาณดีนะเล่นไม่ยากขนาดนั้นส่วนตัว จากใจคนที่เอาจริงๆไหม ตอนที่ผมจัด deck นี้ขึ้นมาผมยังไม่ได้ลองเล่น deck นี้นะอันนี้คือมาลองพร้อมทุกคนเลยว่า deck นี้เล่นยังไง ก็พอเข้าใจแล้วว่าต้องทำอะไรต่อก็เดี๋ยวผมอาจจะถอดตัวนี้ออกนะครับตัวของโครเกลเพราะว่า มันไม่จำเป็นแล้วอะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มโลวิสตาเป็นสี่แทนเนาะ วัชเชอร์เบิร์นก็อาจจะเพิ่มเป็นสามแทน แล้วก็อีกที่หนึ่งอะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่อะไร อ่ะเอามาเทียตัวดีกว่าอินกริดนะครับขอแค่ลงมาจากที่ไหนก็ได้ที่ไม่ได้มาจากมือ counter charge หนึ่ง stand rear guard ที่อยู่ในแถวเดียวตั้งเดียวกับ unit นี้ จริงๆอ่ะเรามาลงคู่กับตัวนี้ก็ได้อย่างออทัสเนาะเพราะว่าตัวของออทัสเนี่ยมัน ไม่ได้ stand ตัวเองเราก็อาจลงอิงกริดคู่ออทัสนะครับเพื่อ stand ออทัสขึ้นมาเล่นต่ออีกรอบนึง ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถลงมาเล่นกับเออร์เนสตาได้เพราะเออร์เนสตาเขาแค่เห็น Ghost ลงมาเนี่ยเขาก็จะ stand ตัวเองได้อยู่แล้วนะครับแต่ต้องลงมาในช่วง Battle Phase เท่านั้นนะ อ่ะตัวนี้อย่างคลัมฮิลขอแค่ลง rear guard มาในช่วง Battle Phase soul blast หนึ่งบวกหมื่นครับผม เอามาเผื่อตีสักหมื่นแปดอะไรพวกนี้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ผมติดติดไว้สองใบ เดี๋ยวอาจจะออกอนาคตดูก่อน อ่ะตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับผมนะ อย่างดิเทนเต้ลง rear มาปุ๊บ vanguard ต้องเป็น Feltyrosa เกรดสามเท่านั้นนะ soul blast หนึ่งใบ จากนั้นเอา Ghost หนึ่งใบจากหลุมเนี่ย call ลงช่อง rear guard ที่เปิดอยู่ แต่ต้องไม่ใช่ตัวเขาเองนะครับผม ตีเสร็จนี่เขาเตะตัวเองกลับกองได้ด้วยนะ อ่ะโรบิสต้าขอแค่ลงมาที่ช่อง rear guard โดยที่ไม่ได้มาจากมือ เหมือนตัวของอินกริดเลย ถ้า vanguard ของเราเป็น Feltyrosa จะเกรดไหนก็ได้แล้วแต่ stand rear guard ทุกตัวที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ก็เป็นแค่สองตัวแหละ ก็คือตัวมันเองกับแถวหลังแล้วก็บวก ห้าพัน จากนั้นเมื่อการ์ดใบนี้ตีบวกตัวเอง ห้าพัน ตีเสร็จกลับใต้กองนั่นเองครับผมใส่สี่คุ้มแน่นอน อ่ะของสามัญวอลชเบน เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้ง ride phase soul blast เตะตัวเองกลับใต้กองเพื่อจั่วหนึ่งใบ จากนั้นเมื่อการ์ดใบนี้ลง rear guard มาถ้าเราทำการ Persona Ride ไปใน turn นี้ สามารถเลือก vanguard หนึ่งตัวนะครับผมจากนั้นแถวหน้าบวก ห้าพันจนกว่าจะจบ turn ได้เลย บวกกับ skill ของ Feltyrosa เนี่ยก็บวก หมื่นห้าพัน นะ แรงมากๆ แล้วก็เราไม่ต้องกลัวไม่ไม่มีคนเตะนะครับ เราก็จะใช้ skill ของออทัสเตะตัวคนนี้กลับไปใต้กองได้อยู่ดี เพราะว่า combo คุ้ม อ่าแน่นอน พี จี สี่ใบแล้วก็ตัวนี้จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ ผมจะเอาออกละโครเกลลง rear มาปุ๊บคว่ำหนึ่งเปิด top เจ็ดหา Dress Up ขึ้นมือครับผม ก็จริงๆมาหา Feltyrosa แหละ แต่คิดว่าไม่ต้องใช้ละไร้สาระ <laughs> โอเค trigger เป็นคลิปแปดดอสามฮิวสี่นะครับ ใครจะปรับแก้ยังไงก็ได้แล้วแต่แต่ผมค่อนข้างชอบเซตนี้ประมาณหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิด Feltyrosa บอร์ดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยก็คือลง rear guard มาไม่ครบเนี่ย แล้วใส่ front อ่ะ มันไม่คุ้มบางทีผมก็เลยใส่ดอมาดีกว่าปั๊มมือเนาะ อ่ะโอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ Rei Sama ครับ สวัสดีก็บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันเมื่อราตรีมาเยือน Good night.